ตุ๊ตุและราวาไรตี้สวัสดีค่ะ ควันหลงงานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นต้าวหยองฮ๊อตปรอทแตกค่ะ ทุกครั้งนี้ต้าวหยองสิอยู่ท่ามกลางแดนเซอร์ ทีมของระเบียบวาทศิลป์แก๊งลูกหมูเซตบี แต่ครั้งนี้น้องต้าวหยองอยู่ท่ามกลางนางงาม นักแสดงสาวสวย ชนิดว่าสวยสุดๆ มาเบิงว่าต้าวหยองนั่นได้รับคำชมตลอดเส้นทางนะคะ หล่อมาก น่ารักมากหล่อมาก น่ารักมากตลอดทางเลยค่ะ จนกระทั่งวินาทีสุดท้าย ต้องกันน้องต้าวหยองเพื่อไปงานต่อ ถ้านั่นบ่สามารถออกจาก FC ได้เลย ต้าวหยองขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะคันมีเวลาหลายกว่านี้บ่มีงานต่อสิอยู่จนจบงานเลยค่ะ มื้อนี้เฮามาเบิงบรรยากาศ มื้อนั่นนะคะว่าสนุกสุดเหวี่ยงขนาดไหนมาชมกันค่ะ
ฟังเสียงเพลงอายบรรเลงเสียงแบวเจ้าหู เด้อคอนคอนน้องยังนอนเสียงคนสู้สู้เสียงเพลงพี่ดังเข้าหูน้องคงไม่รู้น้องคงไม่ฟังเงียงหลายดินคำบ่จริงตัวไว้คือวางสร้างไปยังบ่บอกน้องอย่ามาหลอกให้อายเพลอพรำหลอกลวงก็หลอกลวงทำยังหลอกกันไปก็หลอกไปหลอกไป
บ่ได้ตัว
แม่นบ่
มีแต่ความจริงใจให้ได้เนี่ย
ฟังฟัง สาวเอ้ยอ้ายบ่เคยกะละแม่นใจเดียว ใจเดียวละฮักน้องมานานฮักตาว่าละจริงๆน้องแก้วบ่พี่แป้วกะละแม่นบ่อนใด ใครคนเอ่ย สาวเอ้ยอ้ายบ่เคยกะละแม่นฮักไผทำไมกะสิรอลอกพี่เนื้อนางมีกะละผู้เบ้าแล้วลืมอายกะละผู้อยู่ไกล ใครคนเอ่ย คนหลายใจเชื่อไม่ได้ละน้ำใจของหญิง เห็นใครก็รักผู้ชายอกหักก็เรื่อยไปเรื่อยไป
บ่แม่นบ่แม่น
หลอกให้อายหลงลมหลอกให้ตัดผมน้องก็ไปหาไม่อายน่ะบ่โลกเดียวหักน้องคนเดียวไม่รักใครรักใครคำพูดที่ตรงกับใจเขาบอกสังไปอย่าทำลายทำลาย
บ่ได้ตัวเว้าอีหลี
ใช่มันแท้ สาวเอ้ยอย่าสิหลอกให้อายตัดผมต้มต้มหลักกับน้อง
สายลวดสายลวดปิดก่อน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  ปิดก่อนโอ้ย คนเหยียบสาย ขอเสียงกองเชียร์หน่อยแล้ว
ฟังเสียงเพลงอายบรรเลงเสียงแบนเจ้าหู เด้อคอนคอนน้องยังนอนเสียงคนสู้สู้เสียงเพลงพี่ดังเข้าหูน้องคงไม่รู้น้องคงไม่ฟังเงียงหลายดินคำบ่จริงตัวไว้คือวางสร้างไปยังบ่บอกน้องอย่ามาหลอกให้อายเพลอพรำหลอกลวงก็หลอกลวงทำยังหลอกกันไปก็หลอกไปหลอกไป
บ่ได้ตัว
แม่นบ่
มีแต่ควา จริงใจให้ได้เนี่ย
ฟังฟัง สาวเอ้ยอ้ายบ่เคยกะละแม่นใจเดียว ใจเดียวละฮักน้องมานานฮักตาว่าละจริงๆน้องแก้วบ่ดีแซวกะละแม่นบ่อนใด ใครคนเอ่ย สาวเอ้ยอ้ายบ่เคยกะละแม่น
จากปางฟ้ากำปายภาคอีสาน คิดฮอดตาหวานแฟนอายอยู่บ้านนา ป่านนี้เจ้า คือสิน้องน้องน้ำตา ยามมือเรฟ้าของควรอยู่เทิงบน แนมฝนหำย้อยแดดห่อยๆยามแลง น้องกำแพงคือสิกลุ่มใจสับสน ถ้าก่อนลา ถ้าอายอีกบ่โดน จะกลับมาหน้ามนอย่ามองมนเลยหัวใจ อายคิดฮอดเจ้า คือน้ำคิดฮอดพี่ อยากจากไกลนี้ น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนไป มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอ
ได้มาพบคนงามเสื้อสาวแล้วสาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพลงพร้อมเปล่งสีอายก็ฝากฮักน้องฝากไม้เตเลโปรดสงสารปานีและเห็นใจ อายนี้จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความฮักให้สดใส ย่านตาน้องคนดีพอเห็นใจคือตีว่าอายยากจนคนบ่มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกาดองแพงอายพร้อมจะไปขอ ก็ให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้นวันวิวาห์ ขออภัยหลายๆครับผมส่งแตกเบ้า น้องกินหลาย
นั่นละบอกเลยจะว่ากินหลายหมูกระทะเนี่ย
ได้มาพบคนงามเสื้อสาวแล้วสาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพลงพร้อมเปล่งสีไอ้ายก็ฝากฮักน้องฝากไม้ทะเลโปรดสงสารปานีและเห็นใจ อายนี้จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความฮักให้สดใส ย่านแต่น้องคนดีพอเห็นใจคือที่ว่าอายยากจนคนบ่มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอก็ให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้นวันวิวาห์ เฮ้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 แช่ ขออภัยหลายๆครับผมส่งแตกเบ้า น้องกินหลาย
นั่นละบอกเลยจะว่ากินหลายหมูกระทะเนี่ย
Supported National Artists by the Department of Cultural Promotion, Ministry of Culture. And the procession consists of หมอลำพื้น procession รถแห่ศิลปินนานาชาติ หรือ The Procession of National Artists consists of Dr. ชวีวันพันธุหรือแม่ชวีวันดำเนินค่ะ
ครับรถแห่ศิลปินแห่งชาติ36นะครับ
Also คุณฉลาดส่งเสริม
จุดแสดงที่ 1 โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนครับวันนี้โอ้มาให้กำลังใจกันแต่ช่วงหัวค่ำครับ
ใช่แล้วค่ะ
จนถึงขณะนี้เวลา 19:16 นาทีโดยประมาณนะครับบรรยากาศก็ถือว่าเสร็จสิ้นครับในช่วงขบวนแห่ทั้ง 10 ขบวนครับ
ใช่ค่ะและ
น้องไม่ดีครับ
เราจะมีจุดแสดงนะคะอีกหนึ่งจุดนะคะที่หอนาฬิกานครขอนแก่นค่ะ ท่านไหนที่ยังอยากไปรับชมต้าวหยองนะคะอยากไปรับชม
เริ่มวันนี้เป็นวันแรกครับ 29 พฤศจิกายน